เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมแนะน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม อันนี้เป็นแบบแผนนะครับผมของ Line Blockchain นะครับผมถ้าคุณ ผมเชื่อว่าคนไทยเกือบเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมดนะครับผมน่าจะเคยใช้ Line แหละ ไม่ผมไม่คิดว่าทั้งหมดในประเทศเราจะได้ใช้ Line นะครับผมเพราะว่าประเทศเราก็ไม่ได้เป็นทุกคนที่มีมือถือนะครับผมถึงแม้จะถูกบังคับให้เรียนออนไลน์นะครับผมก็เป็นเรื่องที่ลำบากของแต่ละท่านนะครับผมต้อง ก็สงสารเด็กจริงๆนะแต่ก็นั่นแหละก็เป็นเรื่องที่ การปรับเปลี่ยนยุคสมัยมันทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างตามนะครับผมเช่นโรคภัยไข้เจ็บนะครับผมโรคระบาดพวกนี้นะครับ เอาละช่างหัวมันเถอะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ดูดราม่าจนเกินไปนะครับผมมาพูดถึงเรื่อง Line Blockchain กันนิดนึงนะครับผมหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับผม Line Blockchain นั้น ถือกำเนิดในญี่ปุ่นแล้วนะครับผมแล้วก็จัดการทำธุรกรรมทางการรูปแบบในญี่ปุ่นแล้วสักพักหนึ่งนะครับสักพักใหญ่ๆเลยล่ะครับผม แต่ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้แบบกระจอนกระจายขนาดนั้นนะต้องเข้าใจก่อนนะครับ อันนี้แบบแผนที่จะให้คุณดูก่อนนะครับผมก็คือ Line ไอ ดี ที่คุณมีนะครับมันคือคือไอ Line ที่คุณใช้อยู่เนี่ยแหละครับผมสามารถเปิดอ่า BitMEX อ่า Wallet ได้นะครับผมเป็นการจัดการ อ่า transfer token นะครับผมแลกเปลี่ยนโทเค็นนะเป็นการเช็ค balance ทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋าของคุณเอาง่ายๆคือ คุณสามารถเชื่อมต่อกับ BitMEX Wallet ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนิดนึงนะครับ ตัว BitMEX Wallet เนี่ยณเวลาปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่สามารถใช้การได้นะครับผมลอง test แล้วแล้วก็ลองอ่าจัดการ test หลายๆรอบแล้วนะครับมันยังใช้การไม่ได้นะในระดับระดับที่ควรจะใช้การได้นะครับเพราะว่าณเวลานี้เนี่ย ใช้ได้ที่แค่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับต้องใช้คำนี้นะเพราะผมลองทดสอบแล้วนะครับผมยังใช้ไม่ได้ทุกอย่างในฟังก์ชันใช้ไม่ได้หมดเลยนะครับผมแต่ผมมาพูดให้ฟังเพราะว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันจะเข้าไทยแน่ๆนะครับผมเพียงแค่ว่าต้องรอเวลาเท่านั้นเองนะครับสิ่งหนึ่งที่มันดีต่อคนไทยก็คือว่า อันนี้ผมพูดย้ำก่อนนะครับผมก็คือตัว blockchain เนี่ยมันใช้ learning curve ที่ต่ำมากนะครับ คำว่า learning curve ที่ต่ำมากคือว่าเราไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้าน dev ที่สูงจนเกินไปถึงจะสามารถทำได้นะครับผมนั่นหมายความว่า Line Blockchain นะมันพยายามสร้าง developer นะครับผมที่ ค่อนข้างที่จะเรียกว่าไงดีอ่ะ ง่ายสำหรับคนทั่วไปมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าคนทั่วไปแบบทำได้ทันทีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมมันก็ต้องใช้การเรียนรู้เหมือนกันนะครับ โอเค เรามากลับมาที่ภาพนี้กันนะครับ service ของเขาเนี่ยในบริการของเขาตอนนี้มีหลายหลายส่วนแล้วนะใน Line Channel นะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับผมเช่นอ่าอ่า Line Pay อ่าที่มีอยู่พอใช้ Line Pay ปุ๊บเนี่ยก็จะได้กลับมาอ่าเป็นตัวโทเค็นนะครับของเขาของเขานะครับผม แล้วก็อ่าร้องเพลงนะครับผมแล้วก็ดูหนังก็ว่ากันไปในระดับหนึ่งนะ Line Blockchain นะครับใน Developer นะที่จะสรรสร้างออกมานะครับผมใน Line Blockchain นะซึ่งที่สรรสร้างออกมาได้นะก็คือการสร้างเหรียญ token อ่า token management นะครับผมการสร้างเหรียญการมิ้นเหรียญการแลกเปลี่ยนนะครับผมการ burn token อันนี้สามารถทำได้นะครับผมซึ่งถามว่าเหมือนกับไอตัวรูปแบบที่อ่าฟรีไหมไม่ฟรีต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่าต้องใช้เหรียญลิงก์นะ ก่อนที่จะพูดถึงเหรียญนะครับผมผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะว่าเหรียญลิงก์ตอนนี้เนี่ยอยู่ใน Bitfront Bitfront นะครับผม ถ้าณเวลาณเวลาปัจจุบันนี้เนี่ยเหรียญลิงก์ของตัวไลน์เนี่ย เอ่อไม่ใช่ลิงก์ไอ้นี้ ลิงก์ไลน์ อืมยังยังไม่เข้ากระดานเทรดไหนเป็นพิเศษนะครับผมน่าจะมีแค่ Bitfront อย่างเดียวนะครับผมณเวลาปัจจุบันนี้นะ อันนี้ผมลองเข้าไปดูใน Blockchain Developer ยังใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับไอตัว roadmap ของเขาก่อนนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะได้เห็นอะไรเพิ่มเติมนะ ใน milestone ของเขานะครับทิศทางของเขาเนี่ยตั้งแต่ตอนช่วงแรกๆนะครับผมที่เขาพยายามสรรสร้างมานะตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็ถือว่านานอยู่นะ แต่ ต้องเข้าใจนะครับผมว่า DApp ของเขาตอนณปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดที่แบบว่าเปรี้ยงป้างขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เนี่ยในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับเมื่อ สอง ปีก่อน launch ใน Bitfront แล้วนะครับ คือเราแทบจะไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับไลน์ในส่วนนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเเอาจริงๆแล้ว เทคโนโลยีของเขาแทบจะไม่ได้เปิดเผยออกมาให้เราทราบมากขนาดนั้นนะครับผมเมื่อปีก่อนถึงจะแบบหลายคนอาจจะพอพอเห็นนะ เทคโนโลยีของเขาในการใช้นะครับผมมี สอง ส่วนด้วยกันหลักๆนะครับผมคือเอ่อ scalability scalability นะครับผมคือ มันจะมี สาม ส่วนด้วยกันนะที่เป็นรูปแบบ เรียกว่าอะไรนะ three terminal นะครับผม blockchain นะครับก็คือ อ่า scalability นะครับผม security นะครับผม decentralized นะสามตัวนี้ซึ่ง ส่วนส่วนใหญ่เขาจะ ในส่วนเนี้ยที่เขาจะเลือกใช้นะครับผมขออนุญาตนะเดี๋ยวผมขอเปิดกันหาไม่เจอแป๊บหนึ่ง เขาเลือกใช้เป็นส่วนของอ่าในส่วนของด้านล่างมากกว่านะครับคือการขยายขอบเขตของรูปแบบนะครับผมหรือตัว blockchain นะครับผมแล้วก็ความปลอดภัยมากกว่าจะเป็น decentralized กับความปลอดภัยนะครับผมคือต้องแยกออกจากกันนะมันมีรูปแบบที่หลายคล้ายๆคลึงกับ Ripple กับ Stellar นะครับผมต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ในรูปแบบของอ่า รูปแบบการใช้ของตัวเขานะครับผมในส่วนของอ่า Leap Chain กับ Root Chain นะครับผมใบกับรากนะเอาง่ายๆ มันมีการที่แบบสมมุติว่าคุณจะโอนอะไรสักอย่างไปใช่ไหมครับไอตัว root เนี่ยมันก็ส่งไปหาไอตัวที่ สอง ก่อนเพื่อจะตรวจสอบว่าเฮ้ยมันพร้อมที่จะในการโอนหรือเปล่านะครับผมเมื่อเรียบร้อยแล้วเขาส่งกลับมานะครับผมว่า status พร้อมแล้วก็จะกลายเป็นว่าส่งให้ถึงตัวแรกให้เรียบร้อยนะครับผมก็เหมือนกับการแลกเปลี่ยนที่มีตัวกลางตรวจสอบนั่นแหละครับผมเอาง่ายๆนะถามว่า Centralized กับ Decentralized ต่างกันยังไงนะครับผมในรูปแบบการ ใช้ใช้งานเหรียญนะ สำหรับผมผมมองว่าถ้ามันปลอดภัยนะครับผม Centralized หรือ Decentralized ก็ไม่ได้ต่างกันนะ โดยไลน์ใช้คำว่า Centralized เพราะว่าเขาป้องกันในส่วนของที่เขามีสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วอะเนื่องจากว่าเหรียญที่เขาออกมาเป็นเหรียญลิงก์เนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับไลน์อ่าคอมอ่า Line Corporate ของเขานะครับผมหรือก็คือบริษัทของเขาโดยตรงนะเพราะเขาพูดชัดเจนนะครับผมว่าตัวไลน์ตัวลิงก์เนี่ย digital token ของเขาเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Naver Corporation ของเขานะครับผมอันนี้เป็นอันหนึ่งที่เราควรจะต้องรับรู้ไว้นะ ในส่วนของที่เราเห็นนะครับผมตรงนี้นะก็คือ user line blockchain กับ server service นะครับผมก็คือแบบก้อนกลมๆอย่างเงี้ยแหละ ซึ่งมันก็ทำให้เราได้รับรู้มากยิ่งขึ้นนะครับผมตรงส่วนนี้ขอปิดก่อนนะขออนุญาตนะครับ อ่ะมาเรามากลับมาตรงนี้นิดนึงนะครับผม สิ่งที่ผมจะพูดถึงนะครับผมก็คือ user นะครับผมจะได้ใช้งานแน่นอนก็คือ BitMax นะครับผมกับ Blockchain Service นะครับได้ใช้แน่ๆนะ แล้วรูปแบบที่เราจะได้เจอนะครับผมในอ่า Line Blockchain Developer เนี่ยก็คือคนที่เข้าไปใช้งานนะครับ Developer Console อ่า Open เอ พี ไอ นะครับผมซึ่งมันเขาพยายาม support ให้ง่ายที่สุดในการที่สามารถจะไปใช้งานได้ ผมเข้าใจว่ามุมมองในการใช้งานของเขาเนี่ยเขาพยายามสร้างคนที่เข้าถึงมันได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะครับของของ The Ring Movie นะครับที่แบบว่าเมื่อ seed link ไปก็จะได้รับ ตัวตัวหนังกลับมานะครับ ประมาณนะครับ โดยประมาณคร่าวๆนะ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตเปิด use case ให้ดูนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งนะฮะ ที่เราเห็นนะครับผมปัจจุบันนี้คือ Bitfront นะครับผมที่อยู่ใน Exchange Japan นะครับผมคือถ้าคุณจะใช้ Bitfront เพื่อจะไปซื้อไอ้นี่จริง ๆ วิธีการลงทะเบียนก็มัน ผมเข้าใจว่าไม่น่ายากขนาดนั้นนะ เพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะน่าจะทำได้น่าจะทำได้อยู่นะครับผม เอ่อ อืมไม่น่ามีอะไรยากโดยโดยพื้นฐานนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายยกแยกย่อยต่างหากอีกนิดนึงนะครับ เอ่อฮะโอเค เรามาพูดถึงเรื่องลิงก์นิดนึงนะครับคือเหรียญโทเค็นที่เขาสรรสร้างออกมานะครับผมก็คือ reward ที่เกิดขึ้นนะ สมมุติว่าจะได้ reward นี้ยังไงในอนาคตที่มันจะเข้ามานะครับผมก็คือสมมติว่าคุณใช้ Line Pay อย่างเงี้ยคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้ reward กลับมาประมาณอาจจะเป็น payback สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้คือ คร่าวๆนะ ซึ่งอาจจะมาเปลี่ยนแปลงในอนาคตอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับผมการร้องเพลงนะครับแชร์แล้วก็มีโอกาสได้รับลิงก์กลับมาเป็นรางวัลนะครับผมแล้วก็การดูทีวีนะครับเทลต้าทีวีนะครับผมก็ว่ากันไปนะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ครับสวัสดีครับ ได้ได้เลยได้เลยจะซื้ออะไรสั่งเลยสั่งเลย อ่าอ่าสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลยโอเคครับโอเคครับโอเคครับ โอเคครับมาต่อนิดนึงนะครับผมก็คือการได้ reward เนี่ยในส่วนหนึ่งนะครับก็คือการที่คุณจะต้องไปเทรดนะครับในตัวอ่า Bitfront นะอีกส่วนหนึ่งก็คือการ reward ที่เกิดจาก complete mission นะครับผมอ่าการอ่าดู รางวัลจากตัว BitMax นะครับผมแล้วก็ redeem นะครับก็คือดึงเงินกลับมานะครับผมของคุณนะแล้วก็นั่นแหละครับผมสามารถที่จะใช้จ่ายในตัว Line BitMax ได้นะครับผม ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยมันดูเป็นเรื่องที่ไม่ยากจนเกินไปนะผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสนใจในส่วนของ Line อ่ามันก็คือ เขาพยายามพูดถึงสิ่งนี้ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นเรื่องจริงอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ อ่าไลน์อ่ะมีคนใช้งานประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านคนนะครับผมจากทั่วทั้งโลกนะครับผมนั่นหมายความว่าเขามีโอกาสในการผลักดันนะครับผม Cryptocurrency นะแล้วก็ blockchain เข้าไปในสู่ชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นนะปัญหาอย่างหนึ่งที่ Cryptocurrency ecosystem ไม่มีก็คือว่าการผลักดันให้ผู้ใช้งานเกิด worst case จริงๆนะครับในการใช้งานจริงๆนะปัจจุบันยังเป็นปัญหาหลักๆอยู่นะครับผมแต่แน่นอนที่สุดว่ามันปัญหาเรื่องนี้มันเริ่มทยอยเบาลงเบาลงเรื่อยๆนะครับผมซึ่ง Line Token เนี่ยมันผมว่านะในอนาคตมันจะสร้าง รูปแบบ Impact บางอย่างขึ้นมานะครับผมหรือก็คือการสะท้อนความต้องการของมนุษย์เนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะอาจจะกลายเป็นสกุลเงินสกุลดึงก็ได้นะครับในอนาคตแต่ปัจจุบันนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับผมก็ตกที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ดอลลาร์ต่อหนึ่งเหรียญนะครับผมณปัจจุบันนี้นะไอตัว dApp ที่มีนะครับผมก็มี League of Legends ที่เข้ามา Fan Night Story นะครับ Crypto Dozer นะครับผมซึ่งยังไม่ได้มีอะไรเยอะนะต้องบอกก่อนนะครับผมอนาคตยังมียังมีพื้นที่นะครับผมในการเข้าถึงอยู่นะครับซึ่งผมก็ยังมองอยู่ว่าเอ้ยถ้ามันเข้าถึงไทยเมื่อไหร่ผมจะเอามารีบรีวิวให้ฟังเลยนะครับผมว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะปัจจุบันนี้ที่เราเห็นนะครับผมที่เราสามารถเข้าไปดูได้นะก็มีราวๆประมาณสี่สิบแปดนะครับผมโทเค็นที่ถูกสรรสร้างออกมานะเป็น token item นะครับผม token service ยังยังไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นยี่สิบเอ็ดอยู่นะครับผม แล้วก็ service ในบริการของเขาที่ผมได้บอกทั้งหมดได้พูดให้ฟังแล้วนะครับผมอ๋อส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่อ่าอันนี้เป็น testnet ของเขานะครับผมอันนี้เป็นอ่า ไอตัวหลักของเขานะครับตัวบล็อกของเขานะ ในการใช้งานของเขาเนี่ยเขาพยายามใช้งานใน transaction ที่สองวินาทีต่อ transaction นะครับผมซึ่งต้องมาดูกันจริงๆจังๆอะว่าเมื่อมันเข้าถึงเป็น global แล้วเนี่ยมันจะสามารถทำทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขนาดไหนนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆครับสำหรับ line blockchain นะครับผม ใครที่อยากจะเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็พยายามดูในตลาดให้มากยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะให้มาดูนะครับเพราะว่าเมื่อถึงเมื่อเข้าถึงไทยปุ๊บเนี่ยเราจะได้ไม่ตกไม่ตกจะบอกไม่ตกรถก็ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เราถือว่าตกรถแล้วนะครับผมแต่อย่างน้อยที่สุดก็คือ เราจะได้ไม่พลาดโอกาสบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมปอมสวัสดีครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม